สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ROV Channel ในกับเกมนี้นะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วเว้ยทุกคน มานี่ มันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยอยู่ในเรือเว้ยแล้วเราต้องท่องมาในสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเคยเล่นด้วยเล่นหลายรอบแล้วด้วยทุกคน เราสามารถออกจากเรือได้ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยปกติมันต้องแบบ นี่เออจะถูกต้อง เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้เก็บคีย์การ์ด นี่ เดี๋ยวกดใช้อันนี้เลย มา ดูกันเอาการ์ดนี้ เชดเราได้อันนี้ โอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปไหนดีวะ เขาบอกให้เราไปตรงนู้นว่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะมีของรางวัลอยู่ ตรงนี้เป็นฮอเคเฮลิคอปเตอร์ เขาบอกให้เราไปสถานที่หนึ่ง มา เขาบอกให้เราขับรถไปนะ ผมจะทำการขับรถนะ <coughs> โอเค เก็บเหรียญ2อัน double 2แล้วก็ขับมา เกือบครึ่งทาง นี่ไงสถานที่ที่คุ้นเคย เดี๋ยวผมจะเก็บพวก double ก่อน3 2 1เก็บเรียบ double หนึ่ง double หนึ่ง ยังเหลืออีกยังเหลืออีก เอ้ยมา เฮ้ยเราได้เทอร์โบแหวนพวงปัง อ้าว เดี๋ยวผมลงรถก่อนดีกว่า ผมว่าผมจะไปสถานที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะ ผมจะไปอีกตรงนึงนะครับมันจะเป็นสถานที่ที่พอจะ นี่ไงนี่ไงไอ้พวกกอไม้ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บเหรียญก่อน เดี๋ยว นี่ไงเขาบอกให้เรามาตรงนี้แน่เลยเนี่ย นี่25ไม้ แล้วก็ไปหาขอนไม้ มาทุกคนเอาใหม่
ไม่รู้มัน เงียบแล้ว แอบน้ำมัน
เฮ้ยมันขึ้นเรือไงอ่ะ
หาจิว หาแปม
มันเอาเรือไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน
ไปไหมเนี่ย
เสียดายมาก มาทุกคนมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูแลน้องมาแล้วก็อัดคลิปไปด้วย แต่ว่าน้องร้องนะครับก็เลย <laughs> มาก็เลยได้เข้าบ้านมานะครับ ตอนนี้ผมพยายามตามหาสิ่งที่เขาให้ตามหาอยู่นะ เฮ้ยเรากลับไปที่รถก่อนไหมเผื่อรถเราหาย พยายามกลับไปที่รถก่อน เฮ้ยรถเราหายไปเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถเราหายนะตกหัวหลุดนะ เนี่ยเขาบอกจะมีจุดทางอยู่แล้วใกล้ถึงรถแล้ว เนี่ยตรงรถ มาทุกคนขับรถขับรถขับรถ เนี่ยตรงที่ผมชอบมาบ่อยก็คือประมาณตรงนี้เลย เนี่ยตรงที่ผมชอบมาบ่อยก็คือสถานที่ตรงนี้ครับผม เนี่ยสถานที่ตรงนี้ผมมาบ่อย มาบ่อยมากผมอะ นี่เราถือไฟฉายอยู่ ครับ ครับ มาทุกคน เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่าอันนี้มันคืออะไร มันคือรถนั่นเอง อันนี้ขึ้นบันไดมานะครับผม เนี่ยห้องที่คุ้นเคยที่ใครๆก็ยังรู้อ่ะมันเป็นห้องที่คุ้นเคย เนี่ยผมยังรู้เลย ห้องที่ผมชอบมาถ่ายหนังอยู่เป็นประจำนั่นเอง สถานที่คุ้นเคยนี่มีตู้เกมด้วยเหรอ มาทุกคนเราเล่นเกมเมื่อกี้เสร็จแล้ว เฮ้ยนี่ไงที่ลง มันจะมีที่ขึ้นกับที่ลงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวผมเอาแผนที่ประมาณตรงนี้ก่อน อันนี้เราก็ลงแผนที่ไปก่อนนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเราสามารถเก็บตรงนี้ได้ เก็บไปเลย ได้เป็นรถเมล์มา ตรงนี้ยังเปิดไม่ได้ กระโดดสีชีพ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปอีกสถานที่หนึ่งดีกว่านะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ใครๆเขาว่าน่าจะคุ้นเคยกันหมดแล้ว คือรถ ไม่ต้องถามนะพี่เล่นเซียนได้ไงพี่เคยเล่นไง แต่ก็ตอนนี้ไม่ค่อยเซียนแล้วไม่ได้เล่นนาน อุ้ย ปี อะไรอะ โอเคซ่อมไปแล้ว ก็ผมจะลองเล่นขับอยู่ประมาณตรงนี้นะคะเพื่อที่ จะหา
ตกไปปล่อยอะ
มา
เนี่ยตกหนักบ้านเปียกเลย
นี่ ชีวิตเบรก
โน่นก็มีโน่น
ว่าผมจะขึ้นดีกว่า เนี่ยนี่ไง แล้วได้มาการ์ดอันหนึ่งแล้ว
เฟซเข้ายังแบตน่ะ
มา
อันนี้มันขาดแล้ว
ไปไม่ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอง มันขึ้นไปไม่ได้เหรอไง ขึ้นไปไม่ได้อีกนี่ไงนี่ไงขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปประมาณตรงนี้ เนี่ยขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วขึ้นไปอีกตรงนี้ นี่นี่นี่ เริ่มเคลื่อนไหวแล้วเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว โอ้โหใครที่เก็บเหรียญตรงนี้กับไอ้ตรงนู้นได้นี่ หัวเทพเป็นระดับเทพเลยแหละ3 2 1ชเวฟอย่างนั้นก็ได้การ์ดมา แต่ไม่ต้องใช้รถก็สามารถ ไอ้นี่เก็บได้นะคะผมว่าแต่รถเราอยู่ไหนวะ แผนที่มาดิ รถเราอยู่ฝั่งตรงนู้น อันไงรถเรา ขอบใจมากแผนที่
มันใช้ไม่ได้ สายขาด ซื้อสายใหม่ เพชรเดี๋ยวซื้อสายใหม่
มา เอ้ยมา
ไม่เกิด ไม่รู้
คือเอาง่ายๆคือมันดิฟเกินเว้ย เก็บเหรียญไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ติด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 ปึ้งชนไปดิ ออกก่อน เก็บเลยเก็บเลย ถ้าเกิดว่าเราจะซ่อมรถอีกเราก็ต้องเก็บเหรียญให้ครบ 2,000 นะครับไอ้200ดิเพื่อที่จะได้ซ่อมรถ ซึ่งมา นี่ไม่ได้วะ เฮ้ยรถมันเก็บอันนี้ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมลงก่อน ทำไมไม่ได้วะ ไม่ได้เฉย ตอนนี้ผมกำลังขับรถสำรวจภายในเมืองอยู่ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยมา อู่ซ่อมรถแน่เลยเนี่ย ช่างแม่ง เก็บเหรียญมาเพิ่มอีก เก็บเหรียญมาเพิ่มอีก ชนไปบ่าคอมโบ ผมจะข้ามน้ำข้ามทะเลไป เออเป็นไง ออกจากรถก่อน นี่ผมจะเข้ามาในนี้ นี่ไงภายในเนี้ย เนี่ยมันคือที่อะไรบางอย่างที่ผมชอบมา โอ้รถไฟไหม้รถไฟไหม้รถไฟไหม้ รถไฟไหม้เฉยเลย โอ้ยเราไปที่อู่ซ่อมรถเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยใจเย็น โอเคทุกคนรถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะขับไปสถานที่ที่หนึ่ง และเดี๋ยวก็จบคลิปแล้วเพราะมันนานแล้ว โอเคแค่ตรงนี้พอ โอเคนะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และใครที่อยากให้ผมมาเล่นต่อคอมเมนต์มาเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ